ใครเป็นคนทำ
ไม่ต้องกลัวหรอกดาว คุณครูเขาไม่กล้าทำอะไรฉันหรอก เพราะฉันเป็นลูกของผอโรงเรียนนี้
ลูกผอแล้วยังไงคะ ทำผิดก็ต้องโดนลงโทษ
Lovely Kids Thailand
สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากที่ปิดเทอมกันไปนาน คิดถึงโรงเรียนกันบ้างไหมคะ
คิดถึงค่ะ คุณครูเข้ามาใหม่เหรอคะ หนูไม่คุ้นหน้าเลย
อ๋อ ใช่จ้ะ คุณครูลืมแนะนำตัวไปเลย ครูชื่อออมสินนะจ๊ะ จะมาสอนวันนี้เป็นวันแรก
ครูใหม่ ต้องต้อนรับสักหน่อยแล้ว
อ่ะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะให้แนะนำตัวนะจ๊ะ เริ่มจากคนแรกเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อดาวค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักจ้ะดาว คนต่อไปเชิญเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโฟมค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักจ้ะโฟม อ่ะคนสุดท้าย คนสุดท้ายเชิญแนะนำตัวได้เลยจ้ะ คนสุดท้ายไม่ได้ยินเหรอจ๊ะ
คุณครูคะ นี่นิชา เขาเป็นลูกของท่านผอค่ะ
ลูกผอแล้วยังไงคะ ถ้าไม่แนะนำตัว คุณครูก็จะไม่เริ่มสอน สรุปจะแนะนำตัวไหมคะ
สวัสดีค่ะ นิชาค่ะ
โอเค ยินดีที่ได้รู้จักจ้ะ งั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า อ่านักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาเปิดหน้าที่แปดจ้า
กว่าจะได้เรียน
เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี ใครที่ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว เอามาส่งที่โต๊ะคุณครูได้เลยนะจ๊ะ แล้วไปพักได้เลยนะ จ้า ส่วนใครที่ยังทำไม่เสร็จก็อยู่ทำจนหมดคาบได้เลยนะ
เที่ยงนี้กินอะไรดีอ่ะ
กว่าจะได้ออกมาพัก
แล้วเป็นไง ทำงานส่งครูหรือยัง
ยังไม่เสร็จนะสิ ครูให้ออกมาพักก่อน
เออ แล้วคิดว่าครูคนใหม่เป็นไงบ้างอะถูกชะตากันไหม
อืม เราว่าก็โอเคนะ
แต่ฉันว่าไม่อะถ้ามาวุ่นวายกับฉันมากๆ แล้วฉันทนไม่ไหว เดี๋ยวจะได้ลงเอยเหมือนครูคนก่อน
หูย สายโหดอะนับถือเลย อยากมีพ่อเป็นผอบ้างจัง
มามามากินข้าวดีกว่า
แล้วนี่มีแผนการใช่ปะ ดูออกนะ
แหม่รู้ใจจริงๆเลย
นี่พวกเธอ ครูเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขา พวกเธอจะไปแกล้งอะไรเขาอีกล่ะ
นี่เธอจะยุ่งทำไมดาว อย่ายุ่งนะ
แล้วเธอจะแกล้งไงอะนิชา
ฉันไม่บอกหรอก เดี๋ยวรอลุ้นเอาเองละกัน
แหม
นี่ค่ะคุณครูหนูทำเสร็จแล้วค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวครูขอตรวจแป๊บนึงนะ
ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่านิชา
อ๋อ อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ พอดีมีแมลงติดเสื้อครู หนูก็เลยเอาออกให้
อ๋อ ขอบใจจ้ะ อ่ะ นี่ครูตรวจเสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ
นิชาเล่นแบบนี้เลยเหรอ แรงไปหรือเปล่า
แค่นี้ยังน้อยไป
อ่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาเรียนวิชาต่อไปกันนะคะ พวกเธอขำอะไรกันอ่ะ
เปล่าค่ะ
คุณครูคะ มีกระดาษติดอยู่ที่หลังคุณครูค่ะ
ดาว
กระดาษ ใครเป็นคนทำ น้องดาว ใครเป็นคนทำ บอกครูมา
เออ
น้องดาว บอกครูมา
เออ หนูเองค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ดี กล้าทำก็กล้ารับ ออกมาหน้าห้องเดี๋ยวนี้
แล้วทำไมหนูต้องออกไปด้วยล่ะคะ
นิชา
ไม่ต้องกลัวหรอกดาว คุณครูเขาไม่กล้าทำอะไรฉันหรอก เพราะฉันเป็นลูกของผอโรงเรียนนี้
ลูกผอแล้วยังไงคะ ทำผิดก็ต้องโดนลงโทษ อยู่ในห้องเรียนก็ต้องให้เกียรติครูผู้สอน ออกมาหน้าห้องเดี๋ยวนี้
มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
ผอ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
คุณพ่อ
มีเรื่องอะไรกันเหรอครับครูออม เสียงดังไปถึงนอกห้องเลย
ผอคะ นิชาเล่นพิเรนไม่ให้เกียรติคุณครูผู้สอน ออมต้องลงโทษค่ะ
ฮะ
คุณพ่อ
นี่คุณเข้ามาวันแรก ก็กล้าลงโทษลูกผมเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ผิดก็ต้องว่าไปตามผิด ไม่งั้นก็จะเป็นแบบอย่างไม่ดีให้กับเพื่อนคนอื่น
เด็กเขาก็เล่นไปตามภาษาเด็ก คุณจะถือสาทำไมครับครูออม
ไม่ได้ค่ะ ถ้าผอทำแบบนี้เท่ากับให้ท้ายเด็ก เด็กจะเคยตัวนะคะ
นี่ครูออมกล้าเถียงผมเหรอ ถ้าพูดดีๆไม่รู้เรื่อง ผมจะสั่งย้ายคุณไปที่อื่น
สั่งย้ายเลยค่ะคุณพ่อ
คนที่โดนย้ายไม่ใช่ออมหรอกค่ะ น่าจะเป็นผอมากกว่า
ฮะ นี่คุณหมายความว่าไง
ก็ฉันคือผู้ตรวจสอบวินัยของบุคลากรในโรงเรียนนี้
ฮะ ผู้ตรวจสอบ ไหนบอกว่าจะเข้ามาเดือนหน้าไงครับ
ถ้าฉันมาเดือนหน้า คงไม่ได้เห็นพฤติกรรมแย่ๆของคุณและลูกคุณหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นลูกของผอก็ต้องโดนทำโทษ
เออ ครับได้ครับ
คุณพ่อ
พ่อยังไม่อยากโดนย้ายหนูออกไปเร็ว
หนูไม่อยากโดนลงโทษ
ถ้าไม่อยากโดนลงโทษคราวหลังก็อย่าทำอย่างนี้สิไป
ช่วยหนูด้วยพ่อหนูไม่อยากโดนลงโทษ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand